สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของผมนะครับ ช่องนี้นะครับผมก็จะ มาแนะนำ วิธีการที่จะทำให้เบาหวานสงบลงได้นะครับ เบาหวานสงบคืออะไรนะครับเบาหวานสงบคือ การที่เราหายจากการเป็นเบาหวาน นะครับ วิธีการที่ ทำให้เบาหวานสงบได้เนี่ย มันก็จะต้องมีขั้นตอนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการเหล่านั้น ให้ทุกท่านฟัง ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอ ผม ที่ขายคลิปณปัจจุบันนี้ผมอายุ56ปีนะครับ ผมเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับ ผมจบทางด้านคอมพิวเตอร์มาผมขอย้ำนะครับผมไม่ใช่ วิทยากรทางการแพทย์ไม่ใช่นายแพทย์อะไรนะฮะแต่ผมใช้ประสบการณ์จริงที่ผมทำ ด้วยตัวผมเองเนี่ยนะฮะ คือ ก่อนเนี่ยอย่างน้อย23ปี ผมเป็นเบาหวานมาตลอด23ปีผมใช้ชีวิตอยู่กับมันมานะครับก็ เริ่มตั้งแต่ตรวจเจอครั้งแรกกินยา เมทฟอร์มินแค่ครึ่งเม็ดนะครับจนมาถึงปัจจุบัน23ปีผ่านมา น้ำหนักตัวจาก 50-60 กิโลกลายเป็น98กิโลครับแล้วก็ ล่าสุดก่อนที่ผมจะทำให้เบาหวานสงบผมกิน ยา เบาหวานนะครับเช้า5เม็ด เย็น4เม็ด รวมทั้งสิ้น9เม็ดยาเบาหวานนะครับ ตามด้วยยาความดันอีก2เม็ด เป็น11เม็ดแล้ว แล้วก็ยังมียาสแตตินยาลดไขมันในเลือดอีก1เม็ด12เม็ด วันหนึ่งผมกินยาทั้งหมด12เม็ด โทษทีนะครับพอดีผมเหงื่อมันออกที่หน้า ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จมาเหงื่อเต็มตัวเลย ก็เลยต้องปาดเหงื่อตลอดนะครับ ก็ผมก็จะมาแชร์ ว่ามันหายไปได้ยังไง มันต้องมีขั้นตอนทำยังไง นะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆที่เป็นเบาหวานเหมือนผมนะและอยากจะให้มันสงบนะครับ ก็ กดติดตามไว้เลยนะครับ ผมจะมาแชร์ทุกอย่างที่ผมทำ ทุกวันนี้เบาหวานผม ลดลงต่ำ A1C จากสูงถึง 8.7 นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เหลือ ล่าสุดที่ผมเช็ค 6.4 ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ สำหรับท่านใดที่ อยากจะหายเหมือนผมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมา อธิบายว่าต้องทำยังไง คลิปนี้แค่มา เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ติดตามผมครับ สวัสดีครับ